บ่ลองลำได้บ่
ผมลำทำนองขอนแก่นนี่
เอาลองลำเบิ่งแค่ก่อนหนึง
ก็คือสิพอได้อยู่แต่ว่าผมบ่เคยลำหน้าเวทีจักเที่ยเด้
เออครับ บ่ ครับครับบ่ลำหน้าเวทีก็ได้ให้ยกตัวอย่างให้เห็น ให้ยกตัวอย่างให้เห็นเอาจังหน่อยเด้อ
แต่เพิ่นลำเล่นล้อให้หมู่หัวขวัญ
ขอนแก่น คันจากเศร้าตอนใดก็บอก
ครับ นี่คือเสียงคำผงอยู่ในวงดอกฝ่าแฟนเคยซาลูกเคยกก บ่เคยตกลงค้อนในอ่อนปลายดอกใจตู แฟนเคยดูจานคู่เมาสันแต่ใสบ่ไงเต่า เป็นทีมงานรุ่นเก่าสาวสีกาท่าปองมือก็คือเข่าเก่าเดิมเด้นอ ไปจังสี่ล่ะครับ
ผู้ฟังเอ
ได้คือกันครับ
ได้คือกันจ้ะ
แต่ว่าขึ้นมองนี่คือคุณพ่อภาพภูมิว่าก่อนทีแรกบ่
เป็นคนว่าที่แรกของผม
เอา ขั้นก่อนที่บอกว่าแฟนอันอื่น
เขาก็ว่า
ให้ลองยกตัวอย่างได้บ่
เขามีบัตรโอกับมีครับ
เออเอาเบิดโอนิดนึงยกตัวอย่างท่าผู้ชายก่อนคุณพ่อ
โอ เขาก็โอทำนองกับเขาก็โอ
ครับโอขึ้นกาฬสินธุ์เลยนะ
ครับ โอ้ยโอ้ยคนเอ้ยคนหากันบ่ทันพอไผเดนอมาตั้งเซอ เว้าไปหลายพันแห่งเด้อสัมพอเอิน แม่นว่าคน เอ้ยละนา ละนา มาแล้วแม่ผมคำพงมาแล้วมาในแนวมาดใหม่ วางปีก่อนหนีไปนอนฝนแขวอยู่บ้านมาปีนี้ออกสนามเฮ้ย สายาน้ำสมบูรณ์น้อยค่อยเขียนก่อนให้ผมทอง บ่แม่น้ำปากกาทองเชิญจับจองโลดแม่ป้าอยากเห็นหน้าผมแสดงเฮ้ย ในมือนี้รับรองว่าต้องแกงจังสิห่างละกันผมคำผงพาละพันบ่แม่นปลอมเอ้ยดอกน้ำปลาย เขียนจดหมายที่ชมบางคันที่หลังอยากฟังใหม่ ศูนย์รวมหมอลำดีเด้อพ่อใหญ่เสียงคำพาคงสิโห ให้เสียงหน่อย โหซอยเคีย ดังแห้งแห้ง เด้อ แฟน ครับว่าจังสี่ก็ได้คือกันแล้วแต่สไตล์ของผม
ขึ้นต้นแบบนี้ก็ได้
ขึ้นโอก็ได้
ของแม่
ก็คือกันแหละ
ลองขึ้นเบิ่งก็ได้อาจสิขยายไปว่าจบก็ได้นะขยายเพราะให้หูเบิดขึ้นมาที่นี่
แล้ว
โอ้ยนั่น
ครับครับ
โอ้ยโอ้ยสาวเอ้ยสาว เพิ่นว่าสาวลงสู่สนตั้งแต่แฟนทุ่งถูกเอาต้มบ่ฮู้เมือง หนุ่มทางไกลไทยเหนือ เขามาเพื่อ กะบ่เว้า บาดหาว่าแม่นแท้ทุกผู้ ตัว ผู้ บ่มี ทุกผู้ ตัว จางเป็นสวยโอ้ยได้น้องเอ้ย โอ้ ยโอ้ยเด้ น้อง แล้วมาบัดนี้ฟังสังเลือนหน่วยไม่ขอไว้บาดปลายฝน แฟนผู้สนใจฟังว่าต่างหู ว่าแมว ยอม แต่นางท้องเสียงไว้จนปลายปีออกอากาศแฟนอนาถตั้งแต่หัวมาดู แล้วว่ามวนดี แต่ซ้ำนี่แหละจ้ะ ก่อน
เขาอยากให้ขยับก่อนเร็วๆแต่อุบลโมโอบ่ได้เลยครับ ทำนองมันมาโอ
มันว่าในอุบลเนาะเอานั่นครับคุณพ่อครับ
แค่มันว่ามาไล่อุบลเลยเหรอมาไล่กัน
ตีให้โอให้เอ้ยมันไล่หน่อยกว่าโออุบล
ไล่
มันโอ้ยไหนพ่อลองว่าบังคับเสียงใส่ลองเบิ่ง
เอาลองไหนกันลองเอาเสียงไล่หน่อยกว่านี้กันเนาะ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องครัว อย่า ลืมความที่ผมสั่งเด้อละนะเด้อละนะ บาดนาเป็นหยังหยังจะเสียลืมบอกอายผู้หมายส หมอมพานาง หมอมพานางเอ้ย
นี่คือโอซื่อๆ
นี่โอ้ซื่อๆของอุบล
เออแมนคนละจริง
บ่แม่นเลียง